สวัสดีครับ คลิปนี้ฟิล์มก็จะพาไปขึ้นเงินรางวัลลอตเตอรี่นะครับผมก็จะมีอยู่ 2 ธนาคารที่ฟิล์มจะไปคือธนาคารกรุงไทย และก็ธนาคารออมสินนะครับฟิล์มก็เป็นครั้งแรกสำหรับฟิล์มสำหรับการไปขึ้นที่ธนาคารนะครับว่ามันจะเสียเงินอะไรเพิ่มไหมหักเท่าไหร่แล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เดี๋ยวฟิล์มจะอธิบายให้ฟังนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำอะไรฮะ
วันนี้เราจะมา
เมาส์มอย
เมามอย <laughs> เรื่องอะไรเรื่องสลากขึ้นสลากขึ้น
เมาส์มอยเรื่องอะไรวันนี้ สลากกินแบ่งใช่ไหม่
ใช
วันนี้ฟิล์มก็เลยเอ้ยไม่ใช่ดีวันครั้งก่อนฟิล์มอะ ไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตว่าธนาคารมันแบบรับขึ้นเงินสลากนะ1%อะไรประมาณนี้ก็เลยแบบเอ้ยเราสนใจอะไรไหมเราอยากไปลอง
ใช่ เออ
นี่ก็เลยคุณพี่กับคุณน้องก็เลยถูกลอตเตอรี่กันก็เลยไปก็เลยให้อันเนี้ยเนี่ยเลยไปลองดูว่ามันเป็นยังไงมีขั้นตอนอะไรเสียเงินเยอะไหมค่าใช้จ่ายอะไรไหม
อืม
และแล้ววันนี้ก็ได้ไป
ใช่ อ่าเป็นยังไงมั่ง
วันนี้ก็ได้ไป
ธนาคารอะไร
กรุงไทย
เออ
มีกรุงไทยกับออมสิน
เออ
ครั้งแรกก็ไปกรุงไทยนั่นแหละก็ไปถึงปุ๊บ ก็จะมีรปภใช่ไหมมีนั่นแหละจุดคัดกรองเขาก็จะ
อืม
ถามก่อนเลยมาทำอะไรครับก็บอก
ครั้งแรกเราไปอะไรนะกรุงไทยเลือก
มา กรุงไทยก่อนเลย
กรุงไทยก่อนเลยใช่ไหม
ที่จริงก็รปภเขาอยู่ด้วยกันใกล้ๆกัน
เออ
เขาก็เลยรู้เรื่องกันในประมาณนี้สองคนทั้งสองธนาคารนี่แหละ
เออ เออ
ธนาคารกรุงไทยถามทำอะไรครับมันก็บอกอ๋อมาขึ้นเงินสลากครับ เขาบอก ขึ้นเยอะไหมในใจเราก็แบบเฮ้ยขึ้นเยอะไหม แล้วก็พอดีมีถูกรางวัลท้าย2ตัวแล้วก็เลขหน้า3ตัว
อืม
ก็เลยเฮ้ยถ้า เนี่ยถ้ากูตอบไป2ตัวมันจะเป็นยังไงก็เลยคิดว่า
มันจะให้ขึ้นไหมหรือเปล่า
มันจะให้ขึ้นไหมหรือมันจะอะไรก็เลยบอก
เออ
ต่อไปเลขท้าเลขหน้า3ตัว บอกไปเสร็จมันก็บอกว่า ทำไมไม่ไปขึ้นร้านข้างๆหลายแบบร้านนอกหลายอะไรประมาณนี้ว่า
อืม
มันก็ดอกเบี้ย มันหักอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
หักเปอร์เซ็นต์
หักเปอร์เซ็นต์หักเปอร์เซ็นต์ไม่ต่างกันหัก 1.5 ของธนาคารก็หัก
อืม
1.5 ข้างนอกน่าจะประมาณ2อะไรประมาณนี้
อืม
เราก็เลยแบบในใจก็เลยเราอยากเป็น วิทยาทานใช่ไหมเขาเรียกว่าวิทยาทานมาเป็น
อืม <laughs> อยากลองขึ้นดูที่แบงก์
ทดลอง อยากลองขึ้นดูนั่นแหละที่แบงค์ว่ามันจะเป็นยังไง
เออว่ายังไง เออ
เขาก็ถามมามัน คนเยอะนะรอหน่อยนะอะไรประมาณนี้ก็รับบัตรคิวไปเสร็จแล้วก็รับของกรุงไทยมาปุ๊บ
อืม
แล้วนี่ก็เราเหลืออีกลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็จะลองไปออมสินแต่ไปออมสินปุ๊บ เราพอจับดูไว้ก่อนเลยวะ แล้วก็ถามมาขึ้นสลาก มาขึ้นสลากครับอะไรประมาณนี้
เออ
ก็ เอามาขึ้นสลากเอ้าทำไมมาขึ้นอยู่ธนาคารล่ะไม่ไปขึ้นร้านข้างนอกหรอวะ ดอก ที่หักก็เท่าๆกัน
เอาแล้วทำไมอ่ะเราก็ไม่เข้าใจเนาะว่ารปภจะถามทำไมว่าจะขึ้นที่ไหนขึ้นธนาคารทำไมคือในเมื่อธนาคารก็แจ้งอยู่แล้วว่าขึ้นสลากได้ใช่ไหมล่ะเราก็งงเนาะไอ้คนเอาสลากไปขึ้นเนาะ
อืม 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 ในถ้าเราคิดแง่บวกนะเราก็คิดว่าเอ้ยเราพอเขาเป็นห่วงเราหรือเปล่ากลัวเรารอคนลูกค้าเยอะหรือเปล่าหรือว่า
อืม
ค่าใช้จ่ายมันก็พอๆกันหรือเปล่าแต่เราอ่ะคืออยากรู้ในใจแล้วก็บอกธนาคารออมสินว่าพอดีผมอยากรู้ว่า
อืม
มาขึ้นธนาคารเนี่ยเขาจะมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้อยากรู้คืออยากรู้เผื่อจะได้นู่นนี่นั่นบอกคนอื่นได้เขาก็บอกออมสินก็เลยบอกขึ้นเอาสมุดบัญชีมาไหมครับ
อืม อืม อืม
เขาบอกไม่ได้เอามาเขาบอกถ้าไม่มีสมุดบัญชีไม่ได้เอามานี่ก็
ขึ้นไม่ได้อีก
ขึ้นไม่ได้
อืม
ต้องมีสมุดบัญชีเพราะว่าธนาคารเขาจะ จ่ายเงินโดยการโอนเข้าบัญชีครับอะไรประมาณนี้เขาก็
เยอะอ่ะเนาะ
อืม
คุณผู้ชม
คุณผู้ชมก็เลยแบบ ก็เลยไม่ได้ไปออมสินนะครับก็เลยมากรุงไทยก็มานั่งรอคิวสักพักหนึ่งถึงคิวเราแล้วก็เข้าไปเสร็จก็
เออ
ใจเราวิววิวแล้วโดนข้างหน้าใจก็หวั่นๆก็เลยแบบ ใจเราก็วิววิวแล้วแบบอะไรยังไงรักก็เลย คิดขึ้นได้เอ้ยบัตรเรากดรหัสผิดนี่หว่าแล้วก็เลยเอ้ยเปลี่ยนเรื่องไปก่อนเปลี่ยนเรื่องไปเป็นยื่นเป็นบัตรขอทำบัตรใหม่กดรหัสผ่านผิดอะไรประมาณนี้เราก็
อืม
<laughs> เข้าใจแหละลอตเตอรี่มันมีน้อยแต่เราอยากรู้ไงว่า
เออ
ยื่นบัตรไปเสร็จก็อันนี้ครับมากดรหัสผิดครับอะไรบอกแล้วก็ เอา สลากกินแบ่งตัวท้ายเอามาขึ้นด้วยตัวท้ายกับตัวหน้าอะไรประมาณนี้
อืม อืม
เสร็จพนักงานก็โอเคนะเขาก็ถามลอตเตอรี่ขึ้นใช่ไหมคะอะไรมันก็ใช่ครับอะไรประมาณนี้เสร็จขึ้นเสร็จปุ๊บ
อืม อืม
ก็เลยถามเขาว่าต้องใช้อะไรบ้างครับเขาบอกใช้แค่ สลากกินแบ่งที่เราถูกแล้วก็บัตรประชาชนแค่นั้นถ้าเงิน ของสลากไม่เกิน20,000 บาทเราไม่ต้องมีสมุดบัญชี
อืม อืม
ก็จะถามว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เขาก็บอก รวม อากรสแตมป์
ค่า อากรสแตมป์0.5
0.5 ด้วยก็ประมาณ 1.5 เนี่ยตามช่องนี้เลยที่เคยขึ้นมา
ก็เป็น1.5 อืม
พนักงานเขาก็ถาม คุณลูกค้านี่ <laughs> เหมือนเขาคุยเล่นคุยแซวๆนะว่าคุณลูกค้านี่ถูกรางวัลลอตเตอรี่นี้ ลูกค้าดีใจหรือเปล่าคะอะไร <laughs> พอดีเราใส่แมสเราก็หน้านิ่งเลยแบบ
<laughs>
ครับก็
ดีใจสิ
ดีใจแต่ว่า ก็ซื้อมาหลายงวดซื้อมาเยอะอยู่ก็
อืม
มันหายดีใจแล้วประมาณ
นานๆถูกทีนี่ก็นานๆถูกทีเหมือนกัน
เออ ก็ พนักงานก็โอเคนะคุยเล่นคุย
เออแต่เรางงกับในส่วนของรปภเนาะ
ขับพนักงานก็คุยเล่นคุยหัว
เออ รปภนี่ก็จะเยอะเนาะถามเยอะนั่นนู่นนี่เยอะเนาะ
<laughs> คุยเล่นกันอยู่เออ เราก็เลยถาม เฮ้ยเราต้องใช้อะไรอีกไหมแบบก็ถามแค่นั้นแหละคือ
อืม
ประมาณ 1.5% แล้วก็
อืม
เอาสมุด ถ้าเงินมันเกิน 20,000 บาทรางวัลเอาสมุดบัญชีไปเขาจะโอนเข้าบัญชีให้แล้วก็บัตรประชาชนส่วนตัวสลากเราจะเขียนข้างหน้าด้านหลังเราจะเขียนเป็นชื่อ
อืม อือหือ
แล้วก็ถ้าเอาเขียนเป็นชื่อมาเสร็จเราต้องมีบัตรประชาชนให้มันตรงตามชื่อต้องยื่นเหมือนเช็คเลยอ่ะ ถ้าสมมติ
อืม
เฟรมขึ้นให้ของพี่หมวยพี่หมวยเขียนชื่อข้างหลังสลากพี่ก็ต้องเอาบัตรประชาชนของพี่หมวยมาขึ้นด้วย
อืม ในส่วนราคาหลังจากหลังหักนั่นนู่นนี่แล้วอะจะเหลือเท่าไหร่ทีนี้นะที่ไปขึ้นมา
ก็จะมี2ตัว2ตัวท้ายแล้วก็มี3ตัวหน้า
อืม
รางวัลก็อยู่ที่ 6,000 บาทแต่ก็เขาก็จะมีแบบว่า ค่าธรรมเนียมขึ้นรางวัล60 บาทมีค่าอากรสแตมป์ ก็หักภาษีหน้าที่จ่าย60 บาทรวมเป็นหักเป็น120 บาท
อืม
ซึ่งถ้าฟิล์มลองหารดูแล้วอ่ะ เท่ากับตก40 บาทอ่ะต่อใบ
อืมอืม40 บาทต่อใบ มันก็ใกล้เคียงกันกับร้านทองอะเนาะ
เหมือน 2,000 ละ40
หรือว่าร้านข้างนอกอะ
บาทอ่ะที่เหมือนขึ้นเหมือนใกล้เคียงกับร้านข้างนอก
เออ เออใกล้เคียงกับร้านข้างนอกเลย
แล้วก็ได้ใช้เวลารอนานด้วยเพราะลูกค้าเยอะ
เออ แล้ว
สรุปแล้ว
สรุปแล้วว่าคุณจะไปขึ้นสลากรอบหน้าคุณจะไปขึ้นที่ไหนคะ
ร้านนอก
<laughs> ร้านนอกดีกว่า
ร้านนอกดีกว่าก็สะดวกก็ลดขั้นตอนการทำงานของพนักงานเนาะ
ใช่ ค่ะใช่แล้ว
ในส่วนของด้านอื่นๆก็
การบริการล่ะ
พนักงานเลยก็ดีเลยครับ
อืมแล้วในส่วนของต้อนรับข้างหน้าแผนกต้อนรับข้างหน้าล่ะ
ก็รู้สึกตกใจหน่อยๆเราไม่เคย
<laughs>
ได้ยินแบบโทนเสียงอะไรประมาณนี้หรือว่า
เออ เออ เหมือนจะถามเยอะเนาะเราก็ทางเราก็
เหมือนโทนแบบเอ้ยเหมือนแบบเอ้ยเราผิดเหรอ
เออ
เราผิดเหรอหรือยังไงหรือเขาเป็นเหมือนที่เราคิดบวกเขาเป็นห่วงเราหรือเปล่ากลัวเรารอนานหรือแบบว่าเรายังไง สำหรับคลิปนี้การเม้ามอยรอบนี้ก็
โอเค
เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับอืม